สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามลาวสามัคคีสุขูสุคนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดมือว่านนี่ ใครแน่กันบ่ลาวสามัคคีกะ แตกดีอยู่พี่น้องเขาลูดเขาลูดพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบ ห้าที่ผ่านมากะ เขาหาศูนย์พี่น้องลาวสามัคคี ได้หาศูนย์ อาเซียนหลุด วี ไอ พี ได้หนึ่งศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ได้หนึ่งเก้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี ได้ ศูนย์หกหนึ่งห้าพี่น้อง เอาบานนี้กะ มาเบิ่งวันที่ยี่สิบหกแล้วพี่น้องมาเว้าหลายใหญ่ห่าง จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยี่สิบหกเมษา มือแรงพี่น้องจัดให้ใจเป็นเบ้นแน่จักหน่อยมือนี้ไปจัดคำพี่น้องกะ ผู้ถาเบิ่งกะมีนะพี่น้องเนาะนักเทียกะแล้วแต่โอกาสละพี่น้องเอ้ย ผู้คนก็อยากจัดก็อยากจัดแต่เว้นแต่ว่าบางเทียโอกาสบ่ให้ก็บ่ได้จัดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวีไอลาวสามัคคี จับคู่ สามัคคีวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหก จับคู่สองห้าหกเจ็ดจับคู่ ห้าสอง ห้าสอง สี่สอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง มาแล้วแม่หน่อยสุดที่จับ สุดที่จับเลขให้ต่อไปเลยพี่น้อง เจ็ดหนึ่งวิ่ง ต่อไปก็สิชุดมื้อนี้จับเลขให้ วิ่ง ห้าสอง วิ่งห้าสอง วิน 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 หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด หนึ่งสอง สี่ ห้าเจ็ด มันไม่ยังก็มาเคลียร์ขากันอยู่ฮะนี่นะ มาเคลียร์ขาลงตาที่นักขี้เกียจ วินหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด สองสี่ห้าเจ็ดวิ่งหาสอง กลมหาสอง ลาวอาเซียน ลาวอา อาเซียน ลาวอาเซียนจับคู่ แปดสาม แปดสาม ศูนย์แปด แปดห้า แปดห้าวิ่ง วิ่ง แปดสาม แปดสามวิ่ง วิ่ง วิ่งศูนย์สาม ห้าแปด วิ่งแปดสาม ก้มแปดสาม ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ แปดเก้า เก้าห้า หนึ่งเก้า วิ่ง แปดเก้า วิน วิน หนึ่ง ห้าแปดเก้า ห้า แปดเก้า วิ่งแปดเก้า ก้มแปดเก้า ลาว เจ็บเลย ลาวสามัคคี วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง วิน ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมศูนย์หนึ่ง ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเออตัวน้อยๆก็ยังมีมี อยู่ตั้งขาบใหญ่กว่านี้ก็ยังจับเลขให้ สี่แปด วิ่ง หนึ่งสองวิ่ง วิน วิน สองสี่เจ็ดแปด สี่ เจ็ดแปด วิ่งหนึ่งสองก้มหนึ่งสอง แคปหน้าจอพี่น้องไปเข้ามาเลย แคปหน้าจอแคปหน้าจอ เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องสองทุ่มครึ่ง ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ห้าสอง สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง วิ่งห้าสอง วิน หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด ลาวอาเซียน แปดสามศูนย์แปด แปดห้าวิ่งแปดสามกเวียนแปดสามวิน ศูนย์สามห้าแปด ลาว วี ไอ พี จับคู่แปดห้า เก้าห้า หนึ่งเก้า วิ่ง เขียนวิ่งกันพี่น้องเริ่ม เขียนวิ่งที่วิ่ง วิ่ง แปดเก้ากลมเล่นแปดเก้า วิน หนึ่งห้าแปดเก้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ด แปดหนึ่งวิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเล่นศูนย์หนึ่ง เลขวินศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สี่แปดวิ่งหนึ่งสองกลมเล่นหนึ่งสอง วินสองสี่เจ็ดแปดเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไปเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดนะพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคโชคมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจน พอกันใหม่สุดต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี